สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะ Jaja in Germany จาจาตะลอนครัว วันนี้จาจาพาเข้าครัวอีกแล้วค่ะ กับอีกหนึ่งเมนูแนะนำที่อร่อยเวอร์วังค่ะ สเต็กคอหมูค่ะ พี่น้องค่ะทำเองนะคะ เราหมักสเต็กเองแล้วก็เอามาทอดกรอบอร่อย แล้วเราจะไปทำเมนูเด็ดอะไรเอ่ยตามไปชมกันค่ะ สเต็กง่ายๆ ใครๆก็ทำได้นะคะ แล้วก็นุ่มมากๆค่ะ สูตรนี้ทอดกรอบให้สุกไปเลยนะคะ แต่ความนุ่มของเนื้อหมูก็ยังอยู่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจาจาจะพาทำอะไรเอ่ยกับสเต็กมื้อนี้ เราไม่กิน <laughs> แบบธรรมดานะคะ สเต็กเราสามารถทำได้หลากหลายเมนูค่ะ ท่านผู้ชมขาพี่น้องขาไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ เห็นเครื่องแล้วพอเดาออกไหมจ้าว่าคืออะไรเอ่ย ลาบสเต็กจ้าพี่น้องจ๋า เมนูแนะนำวันนี้เมนูแซ่บอีกแล้วจ้า ลาบสเต็กจ้ะ ลองทำกันดูนะจ๊ะ ไม่ได้ต่างอะไรมากจากการเอาเนื้อหมูมาย่างแล้วก็ทำก้อยทำลาบหรอกค่ะพี่น้องแต่ว่าการหมักสเต็กก่อนแล้วเอามาย่างมาทอดมันทำให้เนื้อหมูนุ่มละมุนปากมากๆจ้ะ ไปทำกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้าพี่น้องจ๋าลาบสเต็ก ไปกินกันดีกว่าจ้า เสร็จแล้วจ้า ลาบสเต็กของ Jaja เดี๋ยวเราไปกินกันเลยดีกว่าจ้า กับข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆจ้าพี่น้องจ๋า นี่ ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆเลยจ้า คู่กันกับสเต็กอุ้ยเข้ากัน แซ่บระเบิดยกครัวเลยจ้า มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันกับจารุวรรณลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ลาบสเต็กจ้าพี่น้องแซ่บหลาย คลิปนี้ลาไปก่อนจ้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ Jaja in Germany ด้วยนะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน